สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการใส่ปุ๋ยแปลงหญ้าครับ ปลูกไว้ได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ วันนี้ใส่ปุ๋ย ไปติดตามชมกันครับ ปลูกมาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็สูตรสิบหกแปดแปดครับ ใส่แบบหยอดลงในหลุม เวลาฝนตกหรือรดน้ำก็มันจะไม่ได้ไปกับน้ำหมดครับ หญ้าที่ปลูกก็เป็นหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนกับหญ้าหวานอิสราเอลครับ ปลูกไว้ให้แพะครับ ตอนนี้แพะมาแล้วแต่หญ้ายังไม่โตครับ นี่ต้องตัดกระถินทุกวันเลยครับตอนนี้ นี่ก็พนักงานใส่ปุ๋ยครับ กางร่มใส่ปุ๋ย กลัวดำ จะมาทำการเกษตร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยสำหรับวันนี้ พื้นที่ปลูกหญ้าประมาณหนึ่งไร่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ